แม่ชมเดินพรมแดงเมืองคานวันแรก feel ราชนิกุลมาก สวยไปถึงดาวอังคารเป็นอะไรที่จึ้งมาก แม่กลับมาทวงบัลลังก์ she comeback สุดๆ สวมโอกุตูหรูเมื่อ 36 ปีก่อนห่มเพชร 120 ล้าน แค่วันแรกแม่ก็ทำถึงมาก silhouette ดีจริง ผมส่งหน้าหน้าส่งสร้อยสร้อยส่งชุดไร้ที่ติของแท้ทำเอาฮือฮาอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวซุปตาชมพู่อารยาที่เหินฟ้าไปร่วมงาน Cannes Film Festival 2024 ครั้งที่ 77 และแน่นอนว่าไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการเดินพรมแดง เป็นการรวมตัวคนดังจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกัน โดยแม่ชมก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเซเลบริตี้จากประเทศไทย ซึ่งปีนี้เธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet?
ลุคแรกที่ปรากฏตัวนั้นเธอมากับชุดเดรสยาวแบรนด์ high fashion สุดหรูจากประเทศฝรั่งเศส ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังเอริก มอนเตนเซ ต้องบอกเลยว่าชุดนี้หรูหราระดับตำนานเลยทีเดียว เพราะมีอายุมากถึง 36 ปี เป็นคอลเลกชันปี 1988 ถึง 1989 สวยสะกดทุกสายตา ผ้าเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำตัดเย็บด้วยผ้าซาตินสีครีมและสีน้ำเงิน พร้อมถูกปักด้วยมุกหลอดสีทองสลับดำเป็นลวดลาย มีไฮไลท์สุดเก๋อยู่ที่ด้านหลัง เท่านั้นไม่พอชมพู่ยังห่มเครื่องเพชร ประดับด้วยสร้อยคอเพชรและตุ่มหูเพชรเข้าชุด มูลค่ารวมกว่า 120 ล้าน เรียกได้ว่าประกายของเพชรนั้นวิบวับเต็มเฟรมจริง ๆ ยังคงคอนเซปต์ความเป็นแฟชั่นนิสต้าแบบตะโกนอยู่เหมือนเดิม ในส่วนของการแต่งหน้านั้นแม่ชมก็เลือก makeup artist คู่ใจอย่างป้อมวินิตและอาจารย์เอกมาเป็น hair stylist พร้อมกับแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจาก L'Oreal ทั้งรองพื้นแป้งลิปสติกมาสคาร่าและ oil ใส่ผมอีกด้วย ในขณะที่ชมพู่ได้เดินพรมแดงนั้นก็เรียกได้ว่าทุกกล้องหันมาหาเธอ ช่างภาพเรียกชื่อเธอเป็นเสียงเดียวกันกับความสวยเปล่งประกายระยิบระยับเป๊ะปังทุกองศาชอบมากจริง ๆ ซึ่งก่อนจะออกงานพรมแดง 7 วัน แม่ชมก็ยัง enjoy กับชีวิตมาก ตะเวนช็อป Pop Mart จุ่ม art toy มาเข้าคลังสะสม แม้จะอยู่ในลุคธรรมดาธรรมดา แต่แม่ก็ไม่ทิ้งวิถีเน็ตไอดอลสวยออร่ากระจายแบบ100 เมตรพันเมตร ชอบความมีวินัยของชมพู่จริง ๆ แม้จะกินของหวานหนักแต่ก็ออกกำลังกายหนักเช่นกัน ฟิตจนลืมวันครบรอบแต่งงาน 9 ปี แต่พ่อน็อตก็เปิดโหมดหวานส่งดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์แม่ชม พร้อมกับลงภาพอินสตาแกรมเป็นพรีเวดดิ้งในวันวาน บอกเลยว่าปัจจุบันลูกสามแต่ทั้งคู่ก็สวยหล่อกว่าเดิมมากๆ ยิ่งแม่ชมในเมืองคานส์ปีนี้ เกินต้านมาก เอาอะไรมาฉุดก็หยุดแม่ไม่ได้จริง ๆ ลุคแรกยังโห้งขนาดนี้ รอชมลุคต่อไปได้เลย เชื่อว่าแม่ทำการบ้านมาดีต้องสวยและอลังการ ไม่เสียยี่ห้อตัวแม่ตัวมัมสายแฟชั่นของเมืองไทยอย่างแน่นอน